กินข้าวก่อนพี่น้อง ข้าวเที่ยงวันนี้ ไก่ทอด ไก่ทอดธรรมดา เพราะส่วนมากคนกินไก่ทอดเขาจะ แบบว่า ไก่ขึ้นชื่อคือ ไก่ทอดหาดใหญ่ สมัยก่อนกินประจำเลยทุกเช้า เพราะว่า สมัยก่อนวิ่ง วิ่งรถเคมีเอาเคมีไปลงที่หาดใหญ่ โกดังอยู่หาดใหญ่ เอารถวิ่งรถไปเข้าโกดังแล้วก็ค่อยไปทยอยส่ง ส่งของแถวสะเดา ไปส่งแถวสะเดา แถว การไฟฟ้า ยะลา เลยได้กิน ไก่ทอดหาดใหญ่ทุกเช้ามันกินง่ายดี ได้ข่าวว่า ช่วงนี้เขมร เขมรมีปุ๋ยรุ่นใหม่มา มีปุ๋ยรุ่นใหม่แต่สูตรเก่าพี่น้อง มันมาเพื่อ ที่จะบำรุง ดอกไม้บำรุงใบไม้ ช่วงที่มันจะออกผลช่วงสงกรานต์นี่แหละ ตามตะเข็บชายแดน เป็นปุ๋ยรุ่นใหม่ของเขมร เด็กห้าว มันออกมาโชว์ปืนมาโชว์ระเบิด มันบอกว่า มันจะเอาระเบิดไปเลี้ยงไว้ ไปเลี้ยงในท้องของไทย มันหารู้ไหม มันหารู้ไหมว่า นี่มันอาจจะเป็นการทำคลิปครั้งสุดท้ายของพวกมัน ไอ้พวกปากแจ๋วพวกอวดเก่งอ่ะ กูเห็นมึงเน่าอยู่ตะเข็บชายแดนทุกคน แล้วสภาพที่ทหารเขมรเน่าอยู่ชายแดนนะ เพราะอะไร เพราะชีวิตมึงอ่ะ มีค่าเท่ากับหมาตัวเดียว ไอ้หุ่นเขาไม่สนใจเก็บศพพวกมึงหรอก พวกมึงจะไปนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ไหนก็เขาก็ไม่สนใจพวกมึงหรอก เขาหลอก เขาหลอกให้พวกมึงรักชาติ เขาหลอกให้พวกมึงเทิดทูนหาเห็นว่าเขาเป็นคนดีที่ไหนได้ เขาไม่เคยสนใจพวกมึงเลย เขาเห็น ชีวิตของทหารเขมรแค่ คนโง่ๆที่ให้เขาหลอกใช้ มันไม่เหมือน ประชากร ประเทศไทย มันไม่เหมือนทหารไทย ประเทศไทยเขามียศมีชื่อทุกคน แต่เขมรพวกมึง ส่วนมาก หลอกไอ้คนที่มาทำงานที่ไทยอะ หลอกให้พวกมึงไปเป็นเขมร หลอกเชิงบังคับ บังคับด้วย ไม่ใช่หลอกธรรมดาบังคับ ถ้าใครไม่ไปเขาก็โดนเก็บ จงรู้ไว้ด้วยนะที่พวกมึงออกมาห้าวห้าวห้าวนะรักชาตินะ ออกมาให้แต่ชาวโลกของหัวเราะ หัวเราะว่าไงหัวเราะว่าได้ไอตัวโง่ตัวใหม่ละที่ไอหุ่นมันหลอก หลอกให้พวกมึงไปตาย ชีวิตเหมือนกับหมา นอนอืดอยู่ ใต้ต้นไม้ไอ้ใต้ต้นไม้ ต้นไม้ก็ยิ้มได้ปุ๋ยสูตรใหม่ เอ้ยได้ปุ๋ยสูตรเก่าแต่ล็อตใหม่มา พอได้ บำรุงดอกบำรุงใบ เพื่อที่จะออกลูกช่วงสงกรานต์ พอดี ตั้งแต่รอบนั้นก็ ตั้งแต่รอบนั้นต้นไม้ก็สะสมสารอาหารไว้เยอะแล้ว เห็นอืดอยู่เต็มเลย เหมาะเลยต้นไม้สะสมสารอาหาร ไว้ผลิตดอกผลิตลูก ออกให้คนกินตอนสงกรานต์ ปุ๋ยชั้นดี ปุ๋ยชั้นดีขี้ข้าไอหุ่น มีทุกวิตามินเลยปุ๋ยเขมรเนี่ย ของเขาดีจริงพี่น้อง ทำเป็นห้าว ห้าวไม่ดูหนังหน้า อาวุธตัวเองกับอาวุธไทยอ่ะ เป็นยังไง บ้าบอ จะมาลบกับคนอื่นอ่ะเครื่องบินยังซ่อมอยู่เลย คนอื่นเนอะเครื่องบิน เขาพร้อมรบตลอดพร้อมบินอย่างเดียว แต่พวกเขมรมึงอ่ะ จะไปทะเลาะกับใครทีต้องไปบอก ครูเลยนะบอกว่ามึงอย่าเพิ่งทำกูนะ รอกูซ่อมอาวุธก่อนแล้วกูจะมายิงมึงไอ้บ้า ใครจะไปรอมึงอ่ะ เขาจะยิงกันพวกมึง มัวแต่ซ่อมอาวุธโอ้ แค่นี้มึงก็ยังคึกนะ อยากจะทำสงครามทีก็ ต้องไปขอทาน ขอทานอาวุธจากประเทศโน้นประเทศนี้ไปขอทานนะไม่ได้ขอเฉยๆนะขอทาน ไม่มีอะไร แต่มึงอยากจะดัง จะทำสงครามเพื่อจะไปขอทานอาวุธจากประเทศอื่น เก่งมาก ไม่ใช่เก่งเรื่องทหารนะ ขอทานเก่ง เทศหาอะไรวะ ขอทานโคตรเก่งอ่ะ เงินเยอะแยะ แต่เป็นเงินของตระกูล ทรัพย์สินส่วนกลางของตระกูล ไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติของชาติไม่ใช่ทรัพย์สินงบประมาณของชาติ มันเป็นงบประมาณของครอบครัว เดี๋ยวทหารเขมรแต่ละคน ใส่รองเท้าแตะ ไปหาจับ กิ้งกือจับตะขาบในป่า มาย่างกิน อนาถ จนนี้เลยพี่น้อง พูดแล้วมันขึ้น